สนามบินภูเก็ตคึกคักรับตรุษจีน นักท่องเที่ยวเข้าวันละเกือบ 50,000 คน ท่าอากาศยานภูเก็ตเตรียมความพร้อมรองรับผู้โดยสาร นายมนต์ชัย ตะโหนด ผู้อำนวยการท่าอากาศยานภูเก็ต บริษัท ท่าอากาศยานไทย จำกัด มหาชน กล่าวว่า ในช่วงเทศกาลตรุษจีนปีนี้ ระหว่างวันที่ 4 ถึง 16 กุมภาพันธ์ 2567 จะมีผู้โดยสารเดินทางมายังจังหวัดภูเก็ตเป็นจำนวนมาก โดยคาดการณ์จำนวนผู้โดยสารที่เดินทางเข้าออกผ่านท่าอากาศยานภูเก็ต รวมทั้งสิ้น 640,000 คน หรือเฉลี่ยวันละประมาณ 49,000 คน แบ่งเป็นผู้โดยสารระหว่างประเทศ 430,000 กว่าคน และผู้โดยสารภายในประเทศ 210,000 กว่าคน สำหรับประมาณการเที่ยวบินในช่วงเวลาดังกล่าว คาดว่าจะมีจำนวนเที่ยวบินทั้งสิ้น 3,915 เที่ยวบิน หรือเฉลี่ยวันละ 301 เที่ยวบิน แบ่งเป็นเที่ยวบินระหว่างประเทศ 2,298 เที่ยวบิน และเที่ยวบินในประเทศ 1,617 เที่ยวบิน โดยท่าอากาศยานภูเก็ตได้จัดเตรียมความพร้อมในการรองรับผู้โดยสารในช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้ ทั้งด้านการอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยแก่ผู้โดยสาร ควบคู่ไปกับการนำเทคโนโลยีนวัตกรรมการแก้ปัญหาความหนาแน่นของผู้โดยสาร และบูรณาการด้านความปลอดภัยร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง